Три полоски, три по три полоски,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
три полоски, три по три полоски,
ทดสอบความนิ่งของปืน นี่นิ่งไหมนิ่งไหม
три полоски, три по три полоски,
นิ่งไหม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 
три полоски. Когда в тусовке Адидас кроссовки,
นิ่งแล้วนิ่งนิ่งไหมมามา
три полоски,
มาดิมาดิ
три полоски,
มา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 
три полоски,
มามา
три полоски.
มามามาบอกเลยฉุดไม่อยู่ตอนนี้
Когда в тусовке Адидас кроссовки, три полоски, три по три полоски, на штанах полоски, три зачетных соски,
อ้าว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  อ้าวอ้าวบอกเลยเละเละ
три полоски, три по три полоски.
มามารวบสองรวบสองเลยจังหวะนี้
Боимся, боимся, три полоски.
สวัสดีครับผมบาสนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Call of Duty Modern Warfare นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน FINN นะครับ ชื่อมันก็ดูแปลกๆเนาะ บอกได้เลยว่าปืนนี้ลั่นโคตรเร็ว และเวลายิงปืนแทบไม่ดีดเลย ถึงมีแต่ก็คุมได้ ถึงจะลั่นเร็วแต่ก็ปืนมันหนัก เซตนี้ผมก็เลยจะแต่งเน้นไปทางคล่องตัวมากกว่าโอเค เรามาดูของแต่งกันดีกว่า มาที่ชิ้นแรกบาเรลใส่เป็นอันยาวที่เพิ่ม fire rate ปืนเลย ที่ปืนมันลั่นเร็วก็เพราะบาเรลที่เพิ่ม fire rate นี่แหละ ต่อมาเลเซอร์ใส่เป็นเลเซอร์เล็งไวนะ ถ้าไม่ใส่บอกเลยเล็งช้ามาก อันต่อมา optic ผมจะใส่เป็นคูณ 3.25 นะ ต่อมาสต็อกใส่เป็น no stock มันจะทำให้คล่องตัวมากขึ้น สุดท้าย magazine ผมจะใส่เป็น100 นัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่ง FINN โอเค ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ โอเค ถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมนะครับ มา มาหลบไปไหนนี่มา เชี่ย เฮ้ย ทูนลาดเฉยเลย Hello motherfucker มา12นัดแล้ว12นัด12นัดสุดท้ายหมด Desert Rangel โอ้โหปิงปิงใจเย็นใจเย็นอย่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บ่ได้แล้ว โอ้โหปิงจัดตานี้โคตรปิงจัดจัดเลยปิงแบบจัดจัดเลยเห็นนะแวบๆอ่ะ หมุนไปไหนครับหมุนไปไหนครับ เฮ้ย อยู่ข้างหลังครับ UV ปืนหมด โอ้ ใส่ศูนย์แป๊บ บอกเลยยัดเลย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยสองตัวรวบสอง โอ้โหเยอะเยอะเยอะจัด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  โอ้โหเพื่อนเอาหมดเลย ปุ๊บ โอ้โห เชี่ยเพื่อนร้านหมดเลย เชี่ยมันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
Planes and the choppers all night. Planes and choppers. Good on you.
โอ้โห เอ้ยเอ้ยมีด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 โอ้โหโอ้เชี่ย มันถือมีดมา ได้หนึ่ง What มันได้ยินเสียงไหม อยู่กันเป็นโอ้โห แอซิดรัวๆเลย มีดอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทดสอบความนิ่งของปืนนี่นิ่งไหมนิ่งไหม นิ่งไหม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  มีดอีกแล้วไอ้มีดนิ่งไหมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด มา มาพร้อมลุยต่อลุยสไนมาจากไหนวะ เฮ้ย โอ้โห สวัสดีครับ โหมา ไปทางนี้มัน โอ้โห มาสองตัวสองตัวฟรีๆไป โอ้โหปิงปิง โคตรปิงเลยแป๊บอยู่นิ่งๆก่อน เฮ้ย มาสไนเหรอสไนโอแอซิด20 นัดสุดท้าย คิดยาก ได้หนึ่ง6 นัดสุดท้ายจะฆ่าใครได้ไหมก็รอดูครับผม โอ้โห6 นัดก็ฆ่าคนได้ <laughs> โอ้ยปิง มาดิมาดิมาดิ มีแต่ปืนพกก็เอานะครับ เออ เอ้า ทำไมใช้ไม่ได้ เอ้าต้องไปอยู่ที่โล่งเหรอ มา หลบทำไมครับ ยิงยิงยิงยับยับ มาไหนหมดอยู่ไหนอีก ยิงยับยับ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอ้าวฮอตกโอ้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 เรียบร้อย มาอ้าวไม่ตายไม่ตาย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ๊ย อ้าวชนะ